ยอดอีทีปตททองทวี ผลงานแรงต่อเนื่องนะครับ วันนี้เอาชนะเสือแบล็กมวยไทยอะคาเดมี่มาได้ เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์หลังเกมของเจ้ายอดอีทีกันเลยครับ
ยากเย็นจริง
สวัสดีครับยอดอีที
ครับ
มีให้เสียวอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> โอ้โห ถ้าวันนี้พลิกแพ้เนี่ย ต้องจารึกเลยนะ
ครับ
ต้องไปทำบุญค่าย
เออต้องทำบุญค่าย นี่แจ้งเกิดให้กับทีเด็ดเก้าเก้า
ครับ
นะครับ เพื่อนๆเรานี่แพ้ไปประมาณหกเจ็ดคนแล้ว
ครับ
แล้ววันนี้แบกความกดดันไปขึ้นไปเนี่ยกดดันเยอะไหม
ก็ขึ้นไปก็ไม่คิดแล้วครับคิดว่าต้องทำให้ดีที่สุดครับ
อืม ก็สู้เพื่อเฮียตีอะนะ
ครับ
สู้เพื่อนได้เสียมด้วยเลย
เออ
เออสู้เพื่อนได้เสียมแล้วขึ้นรายการให้เลย
แล้วก่อนก่อนชกนี่เฮียตีได้พูดอะไรกับเราไหม
ก็มีโทรมาตั้งใจชกนะครับจะให้ให้ตั้งใจชกเงี้ยครับ
อืม ครับ แล้วเฮียบอกมีอัดฉีดไหม
ก็ เฮียเฮียยังไม่รู้ครับตอนนี้เฮียยังไม่รู้
โอ้โห แต่ว่าวันเนี้ยลูกเกมเราก็สามยกก็ทำได้ดี
ครับ
แต่มาจังหวะวงในอะไรก็ดูดีกว่าเขา แต่พอสี่กับห้าเนี่ยมีเสียวเกิดอะไรขึ้น
ครับ เขาเขาเขาก็มาแข่งแก่งแก่งเหมือนกันนะครับ
อืม ตัวใหญ่ด้วยนะ
ครับตัวใหญ่ครับใหญ่ครับ
เออโหถ้ายกห้าเราไม่ได้เหลี่ยมลูกนั้นนี่ เหนื่อยเหมือนกันนะ
ก็ก็เหนื่อยเหมือนกัน
นี่ครับ อาวุธเขาแรงนะ
ครับแรงแรงครับเตะหนักมากครับเตะแรงมากเลยครับพี่
นี่เราชนะกี่ไฟต์แล้วสองไฟต์
สองไฟต์แล้วครับ
ชนะใครบ้างฮะ
ก็มีชนะพี่เพชรสมุยแล้วก็เนี่ยครับ
โอ้โห ก็ตอกย้ำแล้วว่าเราก็ไม่กลัวมวยหมัด
ครับ
สรุปกลัวไหมหมัดเนี่ย
ก็ไม่กลัวครับไม่กลัว
ไม่กลัวแต่อย่าโดน
<laughs>
<laughs> เออยอดอีทีตั้งเป้ายังไงบ้าง กลับมาภาคนี้ถือว่าฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆ
ก็ต้องต้องต้องไปให้สุดแล้วครับภาคนี้ครับต้องต้องเอาดีให้ได้แล้วไปภาคนี้ครับ
ครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่สิบสามแล้วครับ
ยี่สิบสามเองโอ้ยอนาคตยังอีกไกลเลย
ครับ
เอาเมียแล้วภาคนี้
แล้วเคยชิงแชมป์อะไรบ้างยัง
ยังเลยครับมีไปชิง ไปชิงแชมป์ประเทศไทยครับก็โทรมาแบบนี้แล้วก็เอาไปต่อยก็ไปต่อยที่
อ๋อไปชิงกับใคร
อินทรีทองครับ
อ๋อเคยต่อยกับอินทรีทองชิงแชมป์ประเทศไทย
ครับ ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับก็ไปแทนเหมือนกันแล้วครับ
เอออ่ะก็ให้กำลังใจนะ
ครับผมครับ
นะครับ ผมก็ขอให้ได้อัดฉีดเยอะๆวันนี้
ครับผมครับ
ครับผม